สวัสดีครับ มาพบกับเราในช่องน้องมากมี Elephant Thailand ครับผม อันนี้จะมาต้อนเด็กดื้อเข้าคอก <laughs> เถียงด้วยนะครับ เข้าคอกเลย เข้า นี่บอก หนูไม่เข้าพ่อ หนูไม่เข้า หนูไม่เข้า ต้องหาอะไรมาล่อก่อนนะครับเนี่ย ดู มีบ่น มีบ่น นี่ครับ มาหาของล่อ หาของล่อ นี่ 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 เดี๋ยวตอนนี้หากล้วยล่อก่อนนะครับ ไป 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 ไปไหน ไป ไป ไปเลย เร็ว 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 เอ้ย เข้าบ้านแล้ว เอ้ย เข้าแล้ว เข้าแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไปปิดประตู ไปปิดประตู <laughs> โอ้ย ทำไมฉลาดอย่างนี้ <laughs> ดูดิ กล้วยกี่เครือมันจะพอเนี่ย แต่นี่อยู่คนเดียวด้วยนะครับ ไม่มีคนช่วย หากล้วยมาล่ออีก <laughs> เอากินหมดก็เอาใหม่ น่าจะหมดแน่เครือนี้ ไป ไป เข้าบ้านเลย เร็ว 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 เฮ้ โอ้ เนาะ มาเร็ว เร็ว คนเก่งเร็ว อย่าใส่เสียง มานี่เสียง เข้าบ้านเลย <laughs> เร็ว นี่ นี่ กล้วยอยู่นี่ นี่ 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 <laughs> อ่ะ โบ เดี๋ยว เดี๋ยว โบ เดี๋ยว เดี๋ยวมานี่เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เออ อุ้ย จะเข้ามาอย่างนี้เลยบ่ นี่ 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 แน่ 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 โอ้ มันนี่ขี้โกง เดี๋ยวจะพาเข้า ทำไงจะเข้าได้ มา มา แน่ แน่ นี่ นี่ กล้วย นี่ นี่ แน่ ดู เออ อ่ะ อ่ะ เอาเลย เร็ว ลึกเร็ว เร็ว โอ้ ได้ครับ ไปไหนนี่ หึ ไปไหนนี่ เมื่อไรจะเข้า หืม เอาไว้อีกป่ะ เออครับ เอา มาเหยียบ <laughs> บนกองอ้อยเลย จะกินอ้อยเอา อู้ ดูทำ ไป เฮ้ย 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 มีบ่นด้วย ไม่เข้าบ้าน เออ จะไปกินอ้อยบ่ เออ เอาไป เออ เอาไป เออ เอาไปเลย เอาไปกินในบ้านเด้อ อุ้ย ได้อ้อยไปวิ่งเข้าบ้านเลยนะแม่ ไป ไปเลย ไป หรือเอาไปกินในบ้าน ป๊าดโธ่ เอาเป็นลำเลยนะครับ เออ เอาเข้าบ้าน เข้าบ้าน คนเก่ง อ่ะ ไป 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 เยี่ย นี่ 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 นี่อ้อยดิ มา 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 เห็นไหม มาเร็ว เร็ว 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 โอ้ นี่อ้อย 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 หยิบมา ปิดประตูก่อนครับ อุ๊ย อยู่แล้ว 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 แกะเชือก เชือก มันนี่ อ้าย โอ้ ตัวกินแต่อ้อยกันเว้ย หนูยืนกินข้างในก็ได้ตัวลูกเอ๋ย พี่สร้อยแย่งนี่ เป็นไงล่ะ บอกแล้วว่าให้กินในบ้าน นี่ อีหล่าเอามาเผื่อย่าอีกไป โอ้โห กรอบมาก น่ากรอบ ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว เอาอ้อยล่อมันนี่ก่อน แกะเชือกไม่ทันเลยครับ อันนี้อ่ะ มา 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 มาเลย นี่ แล้วมานี่เลย <laughs> ไม่สนใจแล้ว หนูเอาเองก็ได้พ่อ พ่อจะปิดประตูหนู พ่อจะขังหนูไว้ โอ้ย ทาใหญ่อีกนะครับผม นี่ ตามติดชีวิตมันนี่ อู้ ป๊าดโธ่ โดนมาเตะตะกร้อ ไป เอ้ย ไป กินแบบสบายใจเลย ไม่ง้อเราด้วยนะแม่ดู เป็นยังไงลูกฮะ ไปไปไป อ่ะ ล่าสุดมีเด็กไม่ยอมเข้าบ้านนะครับเดี๋ยวจะนั่งปอกกล้วยให้กินอยู่นี่แหละ โอ้ ให้กินข้างในก็ไม่กิน จะทำยังไงจะพาเข้าบ้านได้ งอนด้วยนะครับ มีงอนด้วย เออเอากินเองไปเลย มันเป็นยังไง ไปกินข้างในก็ไม่ไปกิน ดู ดู กูหยิบเอาเองด้วย อู้เอาไปเป็นเครือเลยป่ะ เฮ้ย เละหมดนะครับ เอาไปเป็นเครือเละหมดแล้ว กล้วยบด ดู ดูดู วันนี้ทำ แม่โบ แม่โบ อิจฉาบันนี่นะครับเห็นลูกได้กิน ทำไมไม่ป้อนหนูบ้าง ใช่ไหมโบ ยืนกินได้สบายใจมาก เหนื่อยใช่ไหมล่ะแหม เหนื่อยใช่ไหมล่ะล่อให้เข้าประตูแล้วไม่ยอมเข้านี่ ถ้าเข้าแต่แรกก็ไม่เหนื่อยแล้ว วิ่งเข้าวิ่งออก รอให้เข้าบ้านไม่ยอมเข้า พอเลย เก็บเอาเลย เก็บเอาไปกินเองเลย โอ้ เอาเข้าบ้านเร็ว ล่าสุดกินกล้วยอยู่ข้างนอกสบายใจ ไปอาบน้ำก่อนเร็ว อาบน้ำเสร็จเข้าบ้านเร็ว เออ เข้าบ้าน อาบน้ำเสร็จ เออ อาบน้ำ โอ้ หนูร้อน หนูอาบน้ำก่อนพ่อ ยังไม่ได้อาบน้ำเลย ให้หนูอาบน้ำก่อน เอ้ย คนเก่ง อุ้ย อาบน้ำเองด้วย นี่ ไปตักบนสูง นี่ อาบคลายร้อนก่อนลูก ดู เออ ไปเลย เข้าบ้านเลย เข้าบ้าน เข้าบ้านเลย เข้าบ้านเลย <laughs> ดูกินกล้วย โอ้ ทาเต็มเนื้อเต็มตัวเนี่ย เข้าบ้าน เข้าบ้านเลย ยังอีก มามองหน้าอีก โอ้ เหนื่อยว่ามันนี่ วันนี้ไม่ยอมเข้าเลยนะครับ <laughs> จะไปไหน เข้า เข้าไป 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 โอ้ย มันเข้า <laughs> มันเป็นยังไง ไหนบอกมาชิ ทำไมถึงไม่อยากเข้าบ้าน ทำไมถึงไม่อยากเข้าบ้าน บอกมา เฮ้ย เป็นอะไร มันไม่สนุกบ่อยู่ในบ้าน อย่าออกมาเล่น เหรอ โอ้ ใช่ไหมจ๊ะ ใช่ไหม เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม วิ่งตามหนูเหนื่อยไหม เออ เออ โอ้ ดูนะแม่ หนูไม่เข้าบ้าน หนูไม่เข้าบ้าน ไป ไป เร็ว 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 เข้าบ้านกัน มากินนมเลย หิวนมยัง หิวนมยัง โอ้ย เปิดประตูไว้อย่างกว้างนะครับแม่ ไม่ยอมเข้าไปเลย เป็นยังไงนี่ ฮะ ฮะ เด็กดื้อ เด็กดื้อ เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะครับ อ๋อ แม่เรียกแล้วนั่น โบเรียกแล้วลูกเร็ว นะครับผมนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในช่องน้องมากมีด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ